ก็กลับสวัสดีครับนี้อยู่กับหมวกกันน็อก Daddy Helmet นะครับผม ตัวนี้จะมาในรุ่นโมเดลตัว Scorpion ตัวนี้จะเป็นหมวก Touring ที่สามารถยกคางขึ้นมาได้นะครับ ส่วนนี้สามารถยกขึ้นมาได้ เดี๋ยวให้ดูอ่าเดี๋ยวผมให้ดูสเปคหมวกก่อน ถ้าตัวนี้นะครับผม จะเป็นหมวกกันน็อกที่เป็นแว่นสองชั้น ก็คือจะมีชิลนอกเป็นสีใสนะครับผม แล้วก็จะมีแว่นดำด้านใน ตัวแว่นดำสามารถพับเก็บได้ จะมีกลไกอยู่ตรงนี้เป็นตัวสไลด์ ตรงแก๊ปอันนี้ส่วนส่วนแก๊ปนะครับผมจะมีตัวยึดอยู่สองข้างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมจะยึดด้วยน็อตนะครับ ตรงกลางจะไม่มีตัวยึดไว้ให้ ด้านบน ด้านบนจะเป็นช่องลมเข้า สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นช่องลมเข้า สามารถเลื่อนเปิดปิดได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของด้านหลังที่เป็นส่วนของลมโฟออกนะครับผมตรงนี้ก็จะมีกลไกสำหรับเปิดปิด สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับมาตรฐานมอกนะครับผมแล้วก็จะมีมาตรฐานดอทมาให้ด้วย แล้วก็ อี ซี อี ก็รองรับนะครับ ส่วนตัวนี้น้ำหนักหมวกเคลมมาจากโรงงานนี่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ต่อไปเรามาดูใต้หมวกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนวม ตัวนวมสามารถถอดซักได้นะครับผมทั้งหมดเลยทั้งสามชิ้นแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง มีแผ่นกันลมใต้คางมาให้ แล้วก็สายรัดคางจะเป็นแบบกิ๊ฟล็อกนะครับ สำหรับรุ่นนี้วิธีการยกคางนะครับ ตัวกลไกจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ สามารถดึงออกมา พอเราดึงขึ้นมาปุ๊บเราสามารถยกคางขึ้นมาได้ พอยกคางก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ จะมีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธมาให้ด้วยนะครับ นี่จะเป็นช่องเว้า เดี๋ยวให้ดูลายนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลาย Adventure นะครับผมจะเป็น Black White Red นะครับ นี่คือลายด้านข้าง ด้านบนนะครับ ตัวหมวกจะเป็นสีเงาหมดเลย ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ และนี่คือด้านหน้า และก็นี่คือด้านหลัง ก็สำหรับหมวกรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้ครับ